ดูวิธีพ่นยาค่ะ ตัดยอดไว้แล้วนะคะ พ่นทั้งในทั้งนอก ทั้งกิ่งทั้งแขนงแล้วลงมาหาโคนด้วยนะคะ พ่นให้ทั่วถึงค่ะ ให้ถูก เห็นไหมคะ
ข้อดีของการพ่นยาถ้าเราแต่งโล่งมันก็จะพ่นในทะลุ
ค่ะ ดูเราแต่งกิ่งมันโล่งแล้วเวลาพ่นแล้วมันก็พ่นได้
แมลงไม่มีที่หลบ ประหยัดยาด้วย ทั่วถึง
ทั่วถึง
พ่นซ้ายทะลุไปขวา
ไม่เปลืองยาค่ะ
พ่นหน้าทะลุหลัง
เราแต่งโล่งอ่ะ เห็นไหม ถ้ามันทึบมันก็เปลืองยาแถมพ่นไม่ถูกด้วย มาดูเราแต่งโล่งโล่งโจ้งเลย ลมพัดทะลุผ่าแดดส่องถึง ตั้งแต่ ปลายยอดถึงโคนต้นเลย
แมลงก็มีที่หลบเพราะมันสูง
นั่น
ไปไหนก็โดนไปหมด
แมงก็หลบไม่ได้ ใต้โคนเราก็พ่นนะคะ ทางดินเราก็พ่นด้วย เห็นไหมคะ ไม่ใช่พ่นแต่ใบกิ่งก้านอะไรไม่พ่น แมงก็จะหลบ มันก็จะฝังตัวอยู่ แขนงเขากำลังออกอะ ที่แต่งแขนงในออกอะ แต่งกิ่งตัดยอด
เดี๋ยวจะกระจัดฝอยระบาดหนัก ต้องเก็บใบแรกให้ได้
ตอนนี้เพลี้ยจักจั่นฝอย กำลังระบาดหนัก ใบแรกต้องรักษาให้เต็มที่ เป็นยอดหาง เป็นกำลังเป็นหางปลาทูเลย รักษาไว้ ห้ามให้อะไรกินทั้งนั้น เห็นไหมคะ นี่นกหยิบค่ะ โล่งโจ้งเลย เอาท็อปยอดลงมา ให้ ปีหน้าก็จะโตมากกว่านี้อีก กิ่งก็จะใหญ่ ลำต้นก็จะอวบอ้วนใหญ่ แต่โล่งๆเงี้ย ดูแลง่ายค่ะ แมงอะไรก็ไม่มีที่หลบหรอก พ่นไปก็ปลิวไป8 กิโลแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ให้สูงค่ะ อยู่แค่นี้แหละ เราจะคุมความสูงไว้แค่นี้ ดูแลจัดการง่าย ไม่ต้องห่วงเรื่องโยงเรื่องอะไรค่ะ เวลาโยงลูก มันไม่ได้สูงมากมาย ไม่เหมือนทำแบบโบราณ โบราณเขาปล่อยให้สูง ไม่รู้กี่เมตรอะ พ่นยาก็ไม่ถึง อันนี้พ่นยาก็ง่าย ดูค่ะ เก็บทุกรายละเอียด เอาให้โดนทุกยอดทุกกิ่งค่ะ พ่นแบบนี้รับรองเลย แมงอะไรก็ไม่กล้าอยู่ กลัว ถูกพลังเครื่องพ่นเข้าไปนะคะ หายาก <laughs> ขอบอกเลย นะคะ โอเคนะคะ